สวัสดีครับ มาถึงหัวข้ออธิบาย code ระบบ login ในระบบ Car Care นะครับผม ระบบ Car Care ครับ เมื่อเราเปิดเข้ามาหน้าแรกก็จะเจอฟอร์ม login ใช่ไหมครับ อ่ะ เราลอง login เข้าไปในส่วนของผู้จัดการหรือว่าแอดมินครับ ก็ตัว A นะครับ password ก็ตัว A เหมือนกัน อันนี้ตั้งให้แบบง่ายๆนะครับ พอคลิกเข้าสู่ระบบ มันก็จะวิ่งเข้ามาที่ส่วนของผู้จัดการหรือว่าแอดมินนะครับผม อ่ะ ทีนี้เราไปทำความเข้าใจโค้ดกันก่อนดีกว่านะว่าโค้ดที่เช็ค username password แล้วก็สิทธิ์การใช้งานเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ ต่อเนื่องจากฟอร์ม login นะครับ ฟอร์ม login ของเรามีการ action ไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า c login dot php ใน c login dot php ครับ คือไฟล์นี้ครับ เป็นไฟล์ที่ใช้เช็ค username password แล้วก็สิทธิ์การใช้งานในการเข้าใช้งานระบบ Car Care นะครับผม อ่ะ มาดูตั้งแต่บรรทัดแรกเลยนะครับ บรรทัดแรกครับ เราเปิดแท็กภาษา พี เอช พี ขึ้นมา แล้วก็ใช้ session start ครับ ในการล็อกอินเราจะใช้ตัวแปร session เข้ามาช่วยในการเช็คสิทธิ์นะครับ แล้วก็ส่งไปแต่ละสิทธิ์ว่าตอนนี้คุณล็อกอินเข้ามาในสิทธิ์ของผู้จัดการแอดมินหรือว่าพนักงานนะครับผมเราใช้ session ในการตรวจสอบสิทธิ์การใช้งานนะครับผม แล้วก็ต่อมาครับเช็คว่ามีตัวแปร หรือว่า method post ที่ชื่อว่า m underscore username เข้ามาในฟอร์มนี้หรือไม่ แล้วก็มีการ include ไฟล์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อฐานข้อมูล ก็คือ condb dot php นะครับ อ่ะ เปิดให้ดูครับ คือไฟล์นี้ครับ ไฟล์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนั่นเองนะครับผม ต่อมาครับเราก็มาประกาศรับตัวแปรครับ m underscore username แล้วก็ m underscore password ที่มาจาก method post ที่ถูกส่งมาจากฟอร์มครับ อ่านี่ครับ แล้วก็มีการใช้คำสั่ง mysqli real escape string นะครับคำสั่งนี้เอาไว้ตัดพวก string ที่เขาใช้ในการทำ เอส คิว แอล injection หรือว่าเข้ามาก่อกวนระบบของเรานะครับ เข้ามาแล้วแฮกมาแฮกระบบของเรานะป้องกันการกรอกอักขระที่นะครับที่มันจะเข้ามาก่อกวนระบบของเราได้นะครับผมอยากรู้ว่า เอส คิว แอล injection คืออะไรไป search หาดูนะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดตัวแปร con ตัวแปร con นี้มาจากไหนนะครับ ตัวแปร con นี้มาจากไหนก็มาจากไฟล์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลครับ นี่ครับนะครับ เอาเข้ามาเช็คด้วยนะครับ แล้วก็คอมมาแล้วก็ method post ครับ รับค่าจากฟอร์มก็คือ m underscore username แล้วก็ m underscore password ในส่วนของ password ครับ เรามีการเก็บในรูปแบบของ SHA หนึ่ง นะครับ แบบง่ายๆไปก่อนนะครับ คุณสามารถไปเปลี่ยนเพิ่มเติมทีหลังได้นะครับ ให้ password คุณมีความแข็งแรงปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะสองส่วนนี้ครับ ประกาศตัวแปรรับค่าจากฐานข้อมูลอ่ะประกาศตัวแปรรับค่าจากฟอร์มที่ action มา ต่อมาครับเราก็มา query ข้อมูลครับ โดยเอา username password นะครับไป query ในตารางที่ชื่อว่า tbl underscore member ก็คือตารางสมาชิกนั่นเองนะครับ เช็ค สอง คอลัมน์ครับ m underscore username แล้วก็ m underscore password นะครับผมอ่ะแล้วก็มาเข้าเงื่อนไขตรงนี้ครับ ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้ครับ เราจะใช้คำสั่ง mysqli num row ในการเช็คว่าตัวแปร result ตัวนี้ครับ มันมีค่าไหมถามว่าคำว่ามีค่าไหมนะครับ อย่างเช่นเท่ากับเท่ากับ หนึ่ง ก็คือ มันเจอ username แล้วก็ password ในตารางนะครับ แล้วก็ส่งไปสร้างเงื่อนไข session ต่อไปนะครับผมอ่ะทีนี้ครับ ก่อนจะไปถึงส่วนต่อไปครับ ผมจะพามาลองเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนนะครับผมอ่ะเริ่มเล่นที่บรรทัดแรกเลยนะครับ ผมจะลองใช้คำสั่ง print r ครับ ในการเช็คว่าที่ฟอร์มของเรา มีการส่ง input ชื่ออะไรมาบ้างอ่ะนี่ครับ exit ไว้ก่อนเลยนะครับ print r แล้วก็ method post นะครับอ่ะมาลองเล่นกันดูก่อนครับอ่ะเราลองกรอกตัว A นะครับ password ก็ตัว A เหมือนกัน แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบอ่ะนี่ครับ มาดูผลลัพธ์ครับอ่ะนี่ครับ มี input ชื่อว่า m underscore username ค่าที่เรากรอกเข้ามาก็คือตัว A m underscore password ค่าที่เรากรอกมา หรือว่า password ที่เรากรอกมาก็คือตัว A อ่ะนี่ครับ เราใช้ print r ในการเช็คนะครับว่ามันมี input ชื่อว่าอะไรมาบ้างจากฟอร์มนะครับที่ถูกส่งมาจากฟอร์มนะครับผมอ่ะตัวนี้คอมเมนต์ไปนะครับ และทีนี้ครับ มาถึงส่วนนี้ที่มีการ query นะครับอ่ะขอ exit ไว้ตรงนี้ก่อนอ่ะนี่ครับ แล้วก็ผมลอง echo ตัวแปรอ่า เอส คิว แอล นะครับ ตัวแปร เอส คิว แอล คือตัวแปรนี้ครับ ที่ใช้ในการ query ข้อมูลดูว่ามันได้อะไรออกมานะครับผมอ่ะ back กลับไปนะครับ อันนี้ใช้อ่ะพาทำเช็คระบบ login ไปด้วยเลยนะครับอ่ะใส่ตัว A สองตัวเหมือนกันอ่ะเห็นไหมครับ นี่คือที่มีการ query ออกมาได้นะครับ ถ้า query ได้แบบนี้แสดงว่า username แล้วก็ password ถูกต้องนะครับ username แล้วก็ password ถูกต้องอ่ะไปดูโค้ดทีหนึ่งครับอ่ะนี่ครับ ต่อมาครับมาเข้าเงื่อนไขตรวจสอบว่า ถ้ามีการใส่ username แล้วก็ password ถูกต้องนะครับ มาเข้าเงื่อนไขนี้ครับ if mysqli num rows ตัวแปร result นะครับ เท่ากับเท่ากับ หนึ่ง ความหมายคือ เจอข้อมูลนั่นเองนะครับ เจอ username password นี้นั่นเองนะครับอ่ะเราก็ลองมาใช้ การ echo ตรงนี้ครับ อ่า echo อ่า echo num row มาดูครับ echo ตัวแปร num row อ่ะนี่ครับ ตัวแปร result อ่ะปิดตัวนี้ไปก่อน เราจะมาเช็คดูครับว่าไอ้ที่เขาไปสร้างเงื่อนไขตรงนี้มันมาจากไหน มันได้อะไรออกมา ถึงเอาไปสร้างเงื่อนไขได้นะครับอ่ะใช้คำสั่งนี้ครับ echo mysqli num row นะครับ แล้วก็ตัวแปร result ตัวแปร result คือตัวแปรนี้ครับอ่านะครับ ลองเช็คดูครับอ่า refresh ได้เลยอ่าเห็นไหมครับ ตัวเลขที่ได้ออกมานะครับ คือเลขหนึ่งนะครับอ่ะแล้วถ้าเราลองใส่ username password ที่มันไม่ถูกต้องดูล่ะอ่ะเห็นไหมครับ ตัวเลขที่ได้ออกมาก็คือเป็นเลขศูนย์ถ้าได้เลขศูนย์ออกมาแบบนี้คือ ไม่มี username แล้วก็ password นี้ในตารางนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเช็คแล้วปิดไปครับ ตัวนี้ก็ปิดไปครับอ่าต่อมาครับ เข้าเงื่อนไขตัวนี้ครับ fetch array ครับ fetch array ตัวแปรที่ใช้ในการ query ออกมาอ่านี่ครับตัวนี้ปิดเกินอ่านี่ครับ แล้วก็มาสร้างตัวแปร session ครับอ่าสร้างตัวแปร session ตรงนี้ครับ โดยเอา m underscore id แล้วก็ m underscore level นะครับ มาสร้างตัวแปร session เพื่อเอาไปใช้ต่อนะครับ ในส่วนของ admin หรือว่าผู้จัดการแล้วก็ส่วนของสมาชิกนะครับ mid คือ ไอ ดี ของสมาชิก m underscore level คือสิทธิ์การใช้งานนะครับ ซึ่งในระบบคาร์แคร์เรามีแค่ สอง สิทธิ์นะครับอ่ะนี่ครับ ก็มาสร้างเงื่อนไขตรงนี้ต่อครับ เช็คสิทธิ์ครับอ่ะนี่ครับ ถ้า session m level เท่ากับเท่ากับ admin หรือว่าเท่ากับ admin นั่นเองนะครับ ให้วิ่งเข้าไปทำงานที่โฟลเดอร์ admin แต่ถ้าเป็น staff ก็เข้าไปทำงานที่โฟลเดอร์ post นะครับผมอ่ะทีนี้ครับ เรามาลอง echo ตัวแปร session มาดูว่ามันได้อะไรออกมานะครับ มันได้อะไรออกมานะครับ เราก็ใช้วิธี print r เหมือนเดิมครับ ตัวแปร session ครับอ่าแล้วก็ exit ไว้ก่อนอ่านี่ครับอ่ะลองดูนะครับอ่านี่ครับ เราจะเช็คว่ามันได้ session อะไรออกมานะครับ ได้ session อะไรออกมาอ่ะ back กลับไปก่อน ใส่ username password ให้ถูกต้อง แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบอ่ะเห็นไหมครับ ผลที่ได้ออกมา m underscore id เท่ากับ เจ็ด นะครับ ก็คือสมาชิกหรือว่าแอดมินคนนี้นะครับเขาอยู่ ไอ ดี ที่ เจ็ด m underscore level ของเขาคือเป็นแอดมินนะนะครับอ่ะ back กลับไปครับ ลองใส่เป็น s นะครับ เข้าสู่ระบบอ่า mid เท่ากับ สอง m level ของเขาเป็น staff อ่านี่ครับผมอ่านี่ครับก็คือการเช็คตัวแปร session ตรงนี้นะครับที่นะครับเราไป query มาแล้วจากตารางที่ชื่อว่า tbl underscore member นะครับ query มาแล้วแล้วก็มาสร้างตัวแปร session เพื่อไปใช้งานต่อนะครับผมเช็คเสร็จแล้วก็ปิดตรงนี้ไปครับอ่ะเราลองมาเปิดตรงนี้ดูครับ แล้วก็ปิดตรง header ไปก่อนนะครับ ยังไม่ให้มันวิ่งไปไหนนะครับ ให้มันอยู่ในหน้านี้ก่อน นะครับผมอ่ะผม back กลับไปครับ ผมลอง login เข้ามาในสิทธิ์ของแอดมินครับ คลิกเข้าสู่ระบบนะเห็นไหมครับ ขึ้น echo ว่า are you admin นะครับอ่านี่ครับ แล้วก็ที่เห็นมันขึ้นหน้าต่างแบบนี้เป็นเพราะว่าเราใส่ password ง่ายเกินไปนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นแค่ระบบทดลองนะครับผม การเอาไปใช้งานจริงคุณต้องตั้ง password ให้มันแข็งแรงมากกว่านี้นะครับ ถ้าขึ้นอ่าแจ้งเตือนหน้าตาแบบนี้คือ password คุณอ่อนเกินไปนะครับ หรือว่าไม่ปลอดภัยนั่นเองนะครับอ่ะ back กลับไปครับ ลอง login ในส่วนของ staff นะครับ หรือว่าพนักงาน คลิกเข้าสู่ระบบอ่ะเห็นไหมครับ are you staff นะนะครับ นี่ก็นี่ครับ are you staff คือเป็นพนักงานนั่นเองนะครับผมอ่ะเช็คแล้วเรียบร้อยแล้วทำงานได้นะครับผมอ่ะทีนี้เราก็ทำคอมเมนต์ไปแล้วก็เปิด header ทั้งสองอ่ะนี่ครับบล็อกนี้คือสร้างเงื่อนไขเช็คนะครับว่าถ้าเป็นแอดมินคุณไปโฟลเดอร์แอดมินถ้าเป็น staff คุณไปโฟลเดอร์ post ตัวนี้ครับอ่ะนี่ครับแต่ถ้าไม่ใช่ก็คือ username password ไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับให้ขึ้น alert แบบนี้ แล้วก็ history back คือกลับไปก่อนหน้านี้หนึ่งหน้าก็คือหน้าฟอร์ม login นั่นเองนะครับข้างล่างก็เหมือนกัน ถ้าไม่ถูกต้องก็โดนดีดออกไปนะครับอ่ะนี่ครับอ่ะทีนี้ครับเราลอง login ให้มันไม่ถูกต้องครับก็คือใส่ username password ที่ไม่เคยมีในระบบอ่ะเห็นไหมครับขึ้น alert ว่า username อ่ะ user หรือว่า password ไม่ถูกต้องนะครับอยากใส่คำเต็มก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ username อ่านี่ครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนด้วยนะครับผมอ่ะลองอีกทีครับ ใส่มั่วๆครับอ่ะนี่ครับ username หรือ password ไม่ถูกต้องนะครับก็ถูกเด้งกลับมาที่หน้า login เหมือนเดิมนะครับ ถ้าถูกต้องครับอ่ะ admin นะครับอ่ะเข้ามาทำงานส่วนของ admin นะครับ แล้วก็ส่วนของพนักงานครับ ถ้าใส่ถูกต้องนะครับอ่ะนี่ครับก็เข้าเขาอ่ะก็เข้าไปทำงานในส่วนของพนักงานนะก็คือรับรถไปล้างนั่นเองนะครับผมอ่ะนี่คือนะครับโค้ดของการเช็คสิทธิ์การทำงานในระบบ คาร์แคร์ ครับมี สอง สิทธิ์นะครับ ผู้จัดการหรือแอดมินกับพนักงานนะครับโค้ดง่ายๆแบบนี้นะครับผมอ่ะในคลิปต่อไปครับนะครับในคลิปต่อไปก็จะเป็นอธิบายโค้ดตรวจสอบสิทธิ์แอดมินครับว่าทำไมเข้าไปทำงานในโฟลเดอร์แอดมินได้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ